สวัสดีค่ะ ไอจังนะคะ วันนี้จะมารีวิวการใช้ชีวิตที่ Sydney ผ่านโครงการ BeWise Global Exchange ค่ะ โอเค ตอนเช้าเราก็จะมาเริ่มกินข้าวเช้ากันก่อนเลยนะคะ ข้าวเช้าก็จะเป็นขนมปังค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเดินทางไปโรงเรียนค่ะ ผ่าน bus ผ่าน metro หรือว่าผ่าน train ก็ได้นะคะ ที่นี่การเดินทางค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องรีบไปโรงเรียนนะคะ ให้ถึงก่อน 9 โมงค่ะ เพราะเรามีเรียนตั้งแต่ 9 โมงจนถึงบ่ายโมงครึ่งค่ะ ผ่านสถาบัน OHC นะคะ นี่เลยก็จะเป็นบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ นี่ก็คือเพื่อนๆของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันฮาโลวีนค่ะ ก็จะมีการแต่งตัว costume แปลกๆกันนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเข้าร่วมกิจกรรมที่ทางสถาบันได้จัดนะคะ นี่เพื่อนกลายเป็นมัมมี่เลย หลังจากเรียนเสร็จนะคะ เราก็จะได้ไปเที่ยวในที่ต่างๆนะคะ อย่างเช่นลูน่าปาร์คค่ะ แต่เราไปช่วงฮาโลวีนเนาะ มันก็จะแอบ spooky นิดนึง ส่วนใหญ่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ จะเป็นไปตามที่พี่ staff จัดค่ะ จะปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมของสภาพอากาศนะคะ แล้วก็อื่นๆ นี่เลยตากแดดที่บอนไดบีชฟินมาก ตลอด1เดือนนะคะ เราก็จะมีพี่ staff คอยดูแลค่ะ เช่นเรื่องที่อยู่แล้วก็เรื่องการเดินทางนะคะ มาที่นะคะก็รู้สึกว่าได้ฝึกเรื่องภาษาอังกฤษค่ะ ได้ฝึกใช้ชีวิตด้วยตัวเอง โดยเฉพาะการเดินทางแล้วก็เรื่องจัดการเวลาค่ะ แล้วเราก็ได้เจอเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ นับว่าเป็นความทรงจำที่ดีมากๆ มาที่นี่กินระเบิดมาก ระวังเรื่องน้ำหนักก็ด้วยนะคะ สำหรับคนที่สนใจสามารถมาสมัครสอบกันได้เลยนะคะ รับรองว่าจะได้ประสบการณ์ดีๆกลับไปแน่นอน มาสมัครกันเยอะๆนะคะ